ในเรื่องของรถยนต์เก่าแน่นอนว่าประเทศไทยเราขึ้นชื่อว่าใช้รถยนต์เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แน่นอน
แต่ว่ารถยนต์เก่าก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เลยมีการบอกว่าสนับสนุนเลยนะคะ เรื่องการรีไซเคิลรถยนต์เก่าค่ะลดเพราะว่าช่วยลดฝุ่นแล้วก็ลดการนำเข้าเหล็กจากต่างประเทศได้ด้วยค่ะ โดยนายธนกรนะคะ
ค่ะ
วังบุญคงชนะค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับทราบการดำเนินการสนับสนุนการรีไซเคิลซากรถทั่วประเทศ ตามมาตรการรองรับขยะจากซากรถยนต์เก่าที่หมดอายุการใช้งานในประเทศ อีกทั้งช่วยลดปริมาณการนำเข้าเหล็กจากต่างประเทศ และช่วยลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยผลักดันการทำงานตามนโยบายเพื่อร่วมพัฒนาประเทศค่ะ จากสถิตินะคะ ประเทศไทยมีรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 20 ปี ทุกประเภทรวมทั้งสิ้น 533,307 คัน ซึ่งหากไม่ได้รีไซเคิลให้ถูกต้องเหมาะสมในอีก 20 ปีข้างหน้า รถยนต์ที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 20 ปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 16 ล้านคันค่ะ รถยนต์เก่าเหล่านี้นะคะ หากนำมาใช้งาน และขาดการบำรุงรักษาตามมาตรฐาน จะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของปัญหาฝุ่น PM 2.5 ประกอบกับการรีไซเคิลที่ถูกต้องมีประสิทธิภาพจะสามารถนำทรัพยากรจากการแยกซากรถมาหมุนเวียนให้กลายเป็นชิ้นส่วนที่เป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรม ซึ่งจะลดปริมาณการนำเข้าเหล็กจากต่างประเทศ เพราะในรถยนต์ 1 คันมีสัดส่วนเหล็กมากถึง 69% ค่ะ
ก็แหมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีรถไฟฟ้าใช้สักคัน แต่ว่าท่านนายกก็บอกว่าการรีไซเคิลเนี่ยมันก็สามารถช่วยลดปัญหานี้ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่ท่านได้ออกมาบอกเราเนี่ยจะสามารถปฏิบัติได้ในเร็ววันนี้หรือไม่นะคะ